รุ่งเรืองร่ำรวยด้วยป้ายมังกรนครสวรรค์ สำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์ ขอเชิญร่วมประมูลทะเบียนรถเก๋งหรือกระบะ สี่ ประตู เลขสวย หมวดอักษรกว กไก่วแหวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลข และหมายเลขเสริมหมวดอักษรกบ กไก่บใบไม้อีก หกสิบเอ็ด หมายเลข ทุกแผ่นป้าย เข้าพิธีพุทธาภิเษกด้วยหลวงปู่พัดบุญยกาโม เจ้าอาวาสวัดห้วยด้วน ลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลแบบ New Normal ได้ตั้งแต่วันนี้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปิดการประมูลในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมรับชมไลฟ์สดการประมูลได้ที่ Facebook Fanpage กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนวงเล็บกปทหรือลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครสวรรค์และทุกสาขาในจังหวัด สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ และ Facebook Fanpage หนึ่งห้าแปดสี่ ขนส่งนครสวรรค์ รุ่งเรืองร่ำรวยด้วยป้ายมังกรนครสวรรค์